รูป ในที่ประชุมสงฆ์แห่งนี้ อันมีหลวงปู่พระครูวรจิตโกวิท
ของร่วงนะ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเขมราฐ ท่านพระครูศรีสุตาลังการ เจ้าคณะอำเภอเขมราฐ ท่านพระครูสุตตประภัสรกุลเจ้าคณะตำบล หนองนกทา และท่านพระสมุห์เดชกล้า เจ้าวาดวัดนาสะแบงเป็นต้น ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ใจบุญทั้งหลาย
สาธุ
ซึ่งวันนี้มีท่านไขฟ้าหมอกพกสูง ท่านปลัดอำเภออาวุโส อำเภอประทุมราชวงศา คุณโยมพิมกุลโอรานสิริโรจน์ เจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอก เจ้าภาพลูกนิมิตทุกลูก ท่านสาธุชนทั้งหลาย
สาธุ แหม่ม
เป็นบุญของพวกเรา
ลูกเอกเขาว่าไง ไม่รู้เขาบอกเยอะ
ที่ได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกัน
แต่เขาเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่วัดนาสะแบง ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยที่พวกเราทั้งหลายต่างทราบกันโดยทั่วไปแล้ว ว่า ในการทำบุญครั้งนี้ มีงานที่สำคัญอยู่สองงาน งานหนึ่ง ก็คือทำบุญ เพื่อที่จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ท่านเจ้าวาด คือท่านพระสมุห์เดชกล้า ที่ท่านได้รับฐานานุกรม ในฐานานุกรมที่พระสมุห์ นำมาซึ่งความดีใจ ให้แก่ญาติโยมสาธุชนผู้ที่ให้การอุปถัมภ์บำรุงวัด จึงได้จัดงานเพื่อเป็นการฉลอง ถวายท่าน การฉลองนี้ ไม่ใช่เพราะท่านพระสมุห์เดชกล้า ท่านเห่อในยศตำแหน่งหน้าที่ แต่เพราะความที่พวกเราทั้งหลาย ต่างมีความชื่นใจ เห็นท่านเจ้าวาด มีฐานะ มีตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น ก็เลยจัดฉลอง ด้วยให้ท่านแสดงออกซึ่งความกตัญญู เชิดชูเทิดทูนผู้มีพระคุณ ทำบุญให้กับชีวิต และได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญ ดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นแล้วในภาคเช้า ท่านพระสมุเดชกล้าในฐานะผู้เป็นเจ้าวาด แสดงออกซึ่งความกตัญญู นึกถึงโยมพ่อนึกถึงโยมแม่ นึกถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีบุญคุณพระคุณ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี จะเป็นส่วนที่ทำให้ท่าน ได้มีความเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนายิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ โยมพ่อ ของท่านเจ้าวาด เดินทางมาให้กำลังใจแก่พระลูกชาย ด้วยตัวของท่านเอง โยมพ่อก็ปลื้มใจ ที่เห็นพระลูกชาย ได้อยู่ในพระพุทธศาสนามีความมั่นคงหนักแน่น บุญตรงนี้ล่ะที่เป็นบุญที่สำคัญ ที่ทำให้ชีวิตของคนเจริญรุ่งเรืองได้ กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้คือหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนคุณให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู วันนี้ท่านพระสมุเดชกล้าท่านเจ้าวาด ได้แสดงความกตัญญู เชิดชูเทิดทูนผู้มีพระคุณ ใครเป็นผู้มีพระคุณ นอกจากโยมพ่อโยมแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติโยมสาธุชนชาวบ้านนาสแบง บ้านใกล้เคียง ที่ให้การอุปถัมภ์บำรุงท่าน ท่านเจ้าวาดท่านก็อยากจะเชิดชู อยากจะเทิดทูนคุณงามความดี ว่าท่านมาอยู่ที่นี่ เป็นเจ้าวาด8 ปีแล้ว อาศัยคุณข้าวน้ำของญาติของโยม มีความสุขอยู่ได้ได้ปฏิบัติศาสนกิจได้ เพราะญาติเพราะโยม ให้การอุปถัมภ์บำรุงเลี้ยงดู ด้วยข้าวน้ำภัตตาหาร วันนี้ท่านมาเชิดชูเทิดทูน เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ นิมนต์พระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาเห็น ว่านี่แหละ คือข้าวน้ำของญาติของโยม ที่ได้เลี้ยงดูท่านเจ้าอาวาส ให้ได้มีขวัญมีกำลังใจในการทำงาน ท่านก็เชิดชูเทิดทูนผู้มีพระคุณ ทำบุญให้กับชีวิต ชีวิตของพระของญาติของโยมต้องอยู่ด้วยบุญ ทิ้งบุญไม่ได้ญาติโยม เป็นพระก็ต้องทำบุญเป็นญาติเป็นโยมก็ต้องทำบุญ วันนี้เราได้ร่วมในการทำบุญ กับท่านเจ้าอาวาส ท่านทำบุญให้กับชีวิต ชีวิตของท่านก็จะได้เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืน ได้ร่วมพัฒนาวัดรักษาวัดของพวกเรา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และได้อุทิศส่วนกุศล ผลทานที่ได้ทำ วันนี้จะสังเกตได้ว่า มีพระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ ได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลี มีการกรวดน้ำรับพร ท่านพระสมุห์เดชว่า ท่านก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลผลทาน ไปถึงบรรพชนบรรพบุรุษโดยเฉพาะ ชาวบ้านนาสะแบง อดีตเจ้าอาวาส ซึ่งท่านได้ สร้างวัดนี้ขึ้นมา มีเสนาสนะถาวรวัตถุ ท่านไม่ลืมบุญคุณ โยมชาวบ้านนาสะแบงก็ไม่ลืมบุญคุณ แม้ท่านจะอยู่โลกอื่นท่านก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลผลทานไปให้นี่คือน้ำใจของพวกเราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้ในภาคเช้า เราได้ทำบุญฉลองเป็นขวัญเป็นกำลังใจ อาตมาเชื่อมั่นว่าภาพของความที่คณะสงฆ์ ของความที่ญาติโยมสาธุชนมาร่วมทำบุญจะอยู่ในความทรงจำของท่านเจ้าว่า ท่านจะได้ตั้งหน้าตั้งตา ทำคุณงามความดีปฏิบัติศาสนกิจ สนองงานของคณะสงฆ์ตอบแทนคุณข้าวน้ำของญาติของโยม ด้วยการเป็นพระสงฆ์ที่ดีประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นลำดับสืบไปเรื่อยๆมาในส่วนงานที่สองก็คืองานผูกพัทธสีมา ซึ่งถือว่า วัดนาสะแบง ได้สร้างโรงอุโบสถ อาตมาได้ถามคุณโยมพิมกุลโอรานสืบระโรจน์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอก ท่านบอกว่า ท่านพร้อมกับครอบครัว ญาติพี่น้อง ได้มาดำเนินการในการสร้างโรงอุโบสถหลังนี้ ในฐานะ ที่ท่าน เป็นบุคคลที่มาต่อยอด เรียกว่ามาเสริมมาปิดท้าย ได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพหลัก เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอกก็มีความชื่นใจ การที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันในการสร้างโรงอุโบสถ ถือว่าสำคัญมากญาติโยม ทำไมโรงอุโบสถจึงสำคัญ เพราะโรงอุโบสถนี้ หนึ่งเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า สองเป็นที่เข้าเฝ้าของบรรดาเหล่าสาวก สามเป็นที่หยิบยกพระธรรมวินัย สี่เป็นหลักไทยหลักใจของวัด ห้าเป็นที่ปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสของพระสงฆ์ นี่แหละคือความสำคัญของโรงอุโบสถ เราจึงมีความมุ่งมั่นความทุ่มเท แม้จะเสียทรัพย์สินเงินทองที่เป็นทรัพย์ภายนอก มาแปลงเป็นอริยทรัพย์ เพราะเรามีความเชื่อมั่นว่า อันนี้คือบุญใหญ่ เพราะอะไร เพราะโรงอุโบสถเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า พระประธานในอุโบสถ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือกันมาตั้งแต่โบราณ ญาติโยมสาธุชนให้มีความเข้าใจมีความภาคภูมิใจ บ้านนาสแบงวัดนาสแบงของพวกเรา ตอนนี้เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างโรงอุโบสถ หลังงามมาก สถาปัตยกรรมทางภาคเหนือหาได้ยากที่จะมีปรากฏอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งดงามญาติโยม ภายในก็งดงามภายนอกก็งดงาม อาตมาเห็นแล้วอิ่มใจ โยมทุกท่านก็จะมีความอิ่มใจเหมือนกับอาตมาเนี่ยละ ท่านทั้งหลายจึงมาเป็นเจ้าภาพวันนี้ ทุกคนทุกท่าน ไม่เห็นแก่ความยากความลำบาก แม้แดดมันจะแผดเผาร่างกายอะไรต่างๆโยมก็ไม่ได้ใส่ใจ ไม่เป็นอุปสรรคข้อขัดข้องเลย ตั้งใจอยากจะมาเอาบุญเพราะเราได้สร้างโรงอุโบสถนี้ถวายเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า เป็นที่เข้าเฝ้าของบรรดาเหล่าสาวก พระสงฆ์ ท่านถือว่าพระประธานในอุโบสถเป็นพระประธานของวัดทุกวัดก็จะเป็นอย่างนี้ การจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในสมัยโบราณ สมัยพุทธกาลถ้าท่านทั้งหลายเคยเดินทางไปประเทศอินเดีย ก็จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระคันธกุฎี อย่างเช่นที่วัดพระเชตวันมหาวิหารพวกเราทั้งหลายถ้าเคยไปเนี่ยก็จะเคยสัมผัสบรรยากาศอย่างนั้น แต่ในประเทศไทย เราเอาอุโบสถเนี่ยละถือว่าเป็นที่เข้าเฝ้า ได้กราบพระประธานในโรงอุโบสถถือว่าได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะญาติโยม แม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ อาตมาเล่าเรื่องประทับใจ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันนี้ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน มาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอาตมาเนี่ยได้มีโอกาส เข้าเฝ้ารับเสด็จถึง3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยที่วัดหนองป่าพง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จกราบพระประธานในโรงอุโบสถก่อนที่จะไปที่อื่นภายในวัดไปกราบพระประธานที่พระอุโบสถซะก่อน ครั้งที่สองอันนี้ชัดเจนมาที่วัดมหาวนาราม นมัสการพระเจ้าใหญ่อินแปง ยกฉัตรเหนือองค์พระเจ้าใหญ่อินแปง พระเจ้าใหญ่อินแปงเนี่ยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แต่ว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาที่พระวิหารนั้น พระองค์เสด็จขึ้นไปที่โรงอุโบสถซะก่อน พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกราบพระประธานในอุโบสถ เพราะโบราณราชประเพณีเขาถือว่าพระประธานในโรงอุโบสถเป็นพระประจำของวัด เหมือนกับวัดพระแก้ว ญาติโยมจะเห็นนะวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานคร นั่นถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพวกเราที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ ครั้งที่สามมาที่วัดป่านานาชาติ พระองค์เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสามวาระ ในครั้งที่สามพระองค์มาตัดหวาย ลูกนิมิตด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงให้ความสำคัญมากในเรื่องของโรงอุโบสถ ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตัดหวายลูกนิมิตลูกเอก ยังอยู่ในความทรงจำอาตมาภาพยังปรากฏ นั่นแสดงให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ มาจนกระทั่งถึงพวกเราเนี่ยก็มีความ เห็นความสำคัญของ อุโบสถกันทั้งนั้น ดังนั้นให้ญาติโยมได้ภูมิใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าภาพเนี่ย ทุกลูกนิมิตนะโดยเฉพาะลูกเอกเนี่ยคุณพิมกุลโอรานศิรโรจน์เนี่ย ท่านตั้งใจจริงๆญาติโยม อาตมาเมื่อสักครู่เนี่ย อ่านในข้อความที่เจ้าหน้าที่ ได้เอารายการให้อาตมาได้ อ่านดู โยมพิมกุลโอรานศิรโรจน์เนี่ย เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอกเนี่ยญาติโยม โยมลอง คิดในใจว่า โยม พิมกุลท่านเนี่ย สละทรัพย์ภายนอกเป็นอริยทรัพย์ได้เนี่ย จำนวนเท่าไหร่ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ ท่านบริจาคในคราวครั้งนี้เพื่อตัดลูกนิมิตลูกเอกเนี่ย จำนวนถึง 500,000 บาท โยมสาธุให้ท่านหน่อยนะ
สา
สาธุเห็นไหม ท่านเห็นคุณค่าญาติโยม เห็นความสำคัญ ของการที่มีโอกาสในการตัดหวายเพื่อให้ลูกนิมิตลงไปจดในพื้นแผ่นดินท่านอื่นๆด้วยนะจะน้อยจะมากทุกคนมีจิตเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้ากันทั้งนั้น เรียกว่า โรงอุโบสถเป็นที่เข้าเฝ้าของบรรดาเหล่าสาวก เป็นที่หยิบยกพระธรรมวินัย ทำสังฆกรรมทุกอย่างได้ญาติโยม โดยเฉพาะวันนี้ชัดเจนที่สุดจะเป็นที่เกิดของพระสงฆ์ เนี่ยโดยเฉพาะอาตมามองเห็นนับจำนวนนาคไทยดีใจมาก เมื่อวานนี้ไปที่อำเภอโขงเจียม มีนาคไทย6นาคโยม แต่มาที่นี่มีนาคไทย9นาค คนที่บวชนาคไทยเนี่ยว่ากันว่า จะไม่ได้สึกนะญาติโยมนะ โอ้อาตมาบอกตกใจเลยนะนาคทั้งหลายเนี่ยนะ มีบุญได้บวชฉลองโบสถ์เนี่ยมีบุญมาก เขาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิต เพราะเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่านี่แหละ คือที่เกิดของพระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย หลวงพ่อที่ท่านมาเป็นเจ้าภาพปักหวายลูกนิมิตก็เหมือนกันท่านเห็นความสำคัญ เนี่ยท่านบอกว่านี่แหละเป็นที่เกิดของพระสงฆ์นะ แล้วใครที่ได้เกิดในโบสถ์หลังนี้เนี่ยงามมากโยม งดงามนะโรงอุโบสถ ไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปงดงามจริงๆอาตมามองถึงความงามของโรงอุโบสถแล้วโอ้โหน่าชื่นใจ นะเพราะฉะนั้นเป็นที่หยิบยกพระธรรมวินัย เป็นหลักไทยหลักใจของวัดเนี่ยถือว่าครบถ้วนแล้ว ธรรมเนียมการสร้างวัดเนี่ย จะมีการสร้างกุฏิสำหรับพระสงฆ์ สร้างศาลาการประเรียนซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยได้มีการยกช่อฟ้านั่นเป็นที่ประดิษฐานพระธรรม โบราณท่านเรียกศาลาการประเรียนว่าหอแจกเป็นที่แจกธรรมะ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าสร้างโรงอุโบสถนั่นคือสร้างถวายพระพุทธเจ้า เนี่ยเพราะฉะนั้น วัดนาสแบงของเราแม้เป็นวัดเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆเมื่อเช้าเนี่ยอาตมาได้รับทราบข้อมูล จากผู้เป็นพิธีกรของงานบอกว่าบ้านนาสแบงเนี่ยเพียงแค่80หลังคาเรือนนะ ถ้าอาตมาจำไม่ผิดนะเมื่อเช้าเนี่ยฟังอยู่ว่าเอ๊ะบ้านนี้ทำไมสร้างโบสถ์ได้สวยงามสร้างศาลาหลังใหญ่โต เนี่ยคงจะเป็นบ้านใหญ่โต200 300 400หลังคาเรือนแต่ที่ไหนได้เห็นบอกว่าบ้านนี้มีประมาณ80หลังคาเรือน แต่สามารถมีสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตอย่างนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นบุญของชาวบ้านนาสแบง เป็นบุญบารมีของท่านอดีตเจ้าวาดท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงถือว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญ เราทั้งหลายได้มีโอกาสดีนาทีทองของชีวิตเพราะฉะนั้นโรงอุโบสถญาติโยม ถือว่า สวยงามนะ เป็นหลักชัยหลักใจของวัดแล้ว และเป็นที่ปฏิบัติขัดเกลากิเลสของพระสงฆ์ทำสังฆกรรมได้ทุกอย่าง สังฆกรรมของพระสงฆ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอปโลกนกรรม ญัตติกรรม ญัตติทุติยกรรม ญัตติจตุตกรรม ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพระวินัย แต่อาตมาจะไม่อธิบายในตรงนั้น ถือว่าทำได้ทุกอย่างขัดเกลากิเลส พระสงฆ์ลงอุโบสถฟังพระปาฏิโมกข์ทำสังฆกรรมได้ทุกอย่าง ในโรงอุโบสถนี่แหละเพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าเป็นผู้สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา น่าชื่นชม น่าอนุโมทนา เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในการที่จะผูกพัทธสีมา หรือภาษาอีสานเรียกว่าถอดบือสิมเนี่ยวันนี้ โยมจะมีส่วนสำคัญกับงานนี้ อยู่3ประการ 1 การตัดหวาย เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ได้มอบดาบอาญาสิทธิ์ให้แก่เจ้าภาพผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการตัดหวาย ลูกนิมิตลูกเอกลูกนิมิตลูกรอง ที่อยู่บริเวณด้านนอก8ทิศและลูกนิมิต ที่ได้จัดเพื่อให้โอกาสแก่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสในการตัด มากกว่า160ลูกเห็นไหมวันนี้ถือว่าทุกท่านได้มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้น โยมที่ได้ตัดหวายลูกนิมิตก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลขอให้ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจในการที่จะตัดหวายให้ลูกนิมิตลงไปจดในพื้นแผ่นดิน ประการที่สอง ก็คือการพักนิมิตเมื่อสักครู่เนี่ยท่านพระครูปริยัติ ท่าน เจ้าวาดวัดกลางท่านได้บอกแล้ว บอกว่าให้ตอบคาถา5คำอาตมาก็จะไม่ย้ำอีกนะโยมต้องจำคาถา5คำไว้ให้ดีนั่นละแต่ว่าเวลาตอบให้เพราะๆนะอย่าตอบเสียงห้วนๆนะเมื่อสักครู่เนี่ยที่ท่านพระครูพาว่าเนี่ยยังตอบเสียงห้วนๆต้องตอบเสียงไพเราะนะ ตอบเสียงไพเราะตอบยังไง5คำ ปาสาโน พันเต ไม่ใช่ตอบแบบส่งเดชนะ ปาสาโนพันเตไม่ได้ต้องตอบเพราะๆนะโยมนะ เราจะได้ฟังแต่คำเพราะๆต่อไป ปาสาโนพันเต ตอบช้าๆไม่ต้องว่าไวนะอาตมาไม่ซ้ำอีกนะ ตอบ9ครั้งไปตอบที่อื่นก็ไม่ขลังแต่ว่าต้องตอบในวันนี้เนี่ยมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์และตัวที่3ก็คือ โยม จะได้ ถวายโรงอุโบสถ อันนี้เนี่ยอยากจะบอกญาติโยมชาวบ้านนาสะแบงนะ มีลูกมีหลาน มีญาติพี่น้องวันนี้ ให้ได้มีโอกาสมาร่วมกล่าวคำถวายโรงอุโบสถ โบราณท่านบอกว่าใครก็ตามถ้ามีโอกาสในการถวายโรงอุโบสถ เกิดชาติไหนชาติไหนก็จะไม่ลำบาก ยากแค้นด้วยที่อยู่ที่พักที่อาศัย โบราณท่านถืออย่างนั้นนะ เกิดชาติใดชาติใดเนี่ยไม่ขาดแคลน มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง นี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ความขลังที่คนโบราณท่านได้บอกได้กล่าว เพราะฉะนั้นอาตมาได้กล่าวสัมโมทนียกถา ชื่นชมดีใจ ดีใจกับคุณโยมพิมกุลโอรานศิรโรจน์ ดีใจกับคณะเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตทั้ง8ทิศและก็ลูกนิมิตลูกอื่นๆที่ได้มาร่วมกันเนี่ยโยมอาตมาเห็นโยมที่เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเล็กๆนะตอนนี้นั่งตากแดดนะ ไม่ใช่ธรรมดานะมีความสุขมาก เนี่ยไม่มีใครบ่นให้อาตมาได้ยินเลย ว่าโอ้ยร้อนร้อนไม่มีใครบ่นเลยนะอย่าบ่นนะโยมนะตั้งใจให้ดีนะวันนี้นะเนี่ย ร้อนก็ไม่กี่นาทีก็หายแต่ว่าใจเราเนี่ยมันเย็นสบายเพราะฉะนั้นบัดนี้อาตมาจะได้นำพาคณะสงฆ์เข้าสู่โรงอุโบสถเพื่อที่จะได้ทำพิธีกรรมและสังฆกรรมกราบนิมนต์พระสงฆ์ซึ่งวันนี้มีหลวงปู่ท่านพระครูวรกิจโกวิท ที่ปรึกษาของเจ้าคณะอำเภอจะได้เป็นประธานในการเป็นพระมหาเถระเข้าไปที่โรงอุโบสถนะ แล้วก็ขอนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ นุ่งห่มเรียบร้อยได้เข้าสู่โรงอุโบสถเดินเป็นแถว